โยนมาทราบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว FPS นะครับมาใหม่นะท่านผู้ชมนะจะพูดว่ามาใหม่ก็ไม่ได้นะมันเปิด test beta มาเกือบปีแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับให้ทดลองเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปลงมาเล่นกันได้นะอันนี้มันมี map ใหม่เข้ามานะครับใน map อะไรนะBreenbergh ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดได้ไงขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดไงก็ช่วยอธิบายด้วยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็มีโหมดใหม่ไม่ใช่มีโหมดใหม่มี map ใหม่มานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะแล้วก็เป็น patch ใหม่นะเวอร์ชัน 2.6.1 นะท่านผู้ชมนะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับนะวันที่ผมถ่ายนะก็คือวันที่ 23 นะท่านผู้ชมนะ23 24 นะครับมิถุนายนปี 2022 นะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับmap ใหม่แล้วก็ใครที่เล่นบน Android นะครับมันจะลื่นขึ้นนะท่านผู้ชมนะจะลื่นขึ้นนะครับมัน run ได้เกือบ60 เฟรมนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม50กว่า60 เฟรมเลยนะเมื่อกี้นี่เห็นไหมขึ้น60 แล้วนะครับเป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรโหดแต่ว่าพอลงไปเล่นจริงๆมันจะอยู่ประมาณ45นะซึ่งในส่วนของ Android เนี่ยมัน run ได้นะครับ45-60 เฟรมนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วส่วน iOS เนี่ยตอนแรกมัน run ได้60 เฟรมนะตอนนี้เขาปรับนะฮะท่านผู้ชมนะให้ iOS เหลือแค่30 เฟรมผมก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไมนี่ละคุณแผ่นดิน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเกิดเตริงเกิดเตริงมาเรามาเล่นกันเลยนะครับคนดูนะในโหมดใน map ใหม่นะคนดูนะเชดอ้าวไม่ใช่ map นี่คนดูแป๊บหนึ่งมันต้องกดค้นหาเรื่อยๆถึงจะเจอมันเลือกไม่ได้นะคนดูนะ เดี๋ยวเรามาลองเลือกดูนะครับในส่วนของ Hard Point นะ Hard Point ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ จริงๆด้วยนะครับต้องเล่น Hard Point นะท่านผู้ชมนะมันถึงจะขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาปืนโหดปืนตรึงที่ผมจะมาเล่นเก็บเวลลงมานะฮะท่านผู้ชมนะนี่ P90 โคตรโหดโคตรตรึงคนดูเอ้ยด่านใหม่ว่ะโคตรีโคตรีไปลุยเลยเด้ครับซากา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 ตุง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 เฮ้ยยิงเลยเนี่ยครับโคตรโหดโคตรตรึงเฮ้ยเราจะโหลดทำไมวะคนดูปะโถเอ้ย ผมลืมจัดอันนี้มาเลยว่าจัดในส่วนของของมาเลยนะเนี่ยคนดูนะอันนี้เป็นแบบยึดจุดนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่เอาดิเอาดิโกโดดโกตรึงโกโดดเฮ้ย มาดิมาดิ สไลด์มาก่อน ยึดจุดนะครับท่านผู้ชมนะด้านนี้ วางเกาะก่อนป้องกัน ว้าวยืนยึดจุดเนียนๆไม่เซียนได้ไงคนดูเอาดิ มีตัวมาสวยยิง <laughs> โคตรตึงเฮ้ย เอาดิกระแทกกระแทกกระแทกเป็นไงล่ะแตกแตกเฮ้ย กระแทก สวยสวยเพื่อนทำดีทำดีเฮ้ย มีคนยิงอยู่ตรงนี้ว่ะ ไม่ใช่มันอยู่ฝั่งนี้โอเคโคโนดโคตรึงเอาดิ <laughs> เฮ้ยโคตรเกรียนนะผมบอกเลยนะตัวผมนะผมเอาโล่มาด้วยนะครับนี่มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิ เอาโล่ไปทุบเลย ไปไหนนี่ดิเอ้าจะ take down อ๋อโอ้ take down โอเค <laughs> เป็นไงล่ะเมื่อกี้นี้วิ่งมา take down โคตรโหดโคตรตรึงนะคนดูนะถือโล่ไล่เนียนๆไม่เซียนได้ไงเฮ้ย รับปืนตายไปซะไอ้น้อง <laughs> โคตรโหดโคตรตรึงเอาว่าเอาว่าเฮ้ย ตั้งป้อมตั้งป้อมยิงตั้งป้อมยิงสวยสวย ตั้งตั้งตั้งโอเค ซักกะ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 ตุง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  ลิงอยู่นะครับผมตั้งป้อมยิงไว้ฝุ่มฝั่งนู้นนะ <laughs> โกโนดโกตรึงป้อมยิงยิงชิวๆ อุ้ยอุ้ย โอเคสวยครับพี่ มาอ่ะมาว่ะมาว่ะโกโนดโกตรึงอันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะ วิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคุณดูด้วยสำหรับใครที่อยากจะต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับแบบผมนะ เอ้ยเรายึดอยู่จุดไหนวะอ๋อต้องไปจุดนู้นโอเค ไป โกโนดโกตรึง เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วว่ะ แป๊บนึงนะผมกด UAV ออนไลน์ก่อน เปิดเกาะก่อนแป๊บนึง เข้าไปอย่างนี้ต้องบุกเข้าไปอย่างนี้มันต้องยิงเลยนะคุณดูนะ โอ้โหมุมโคตรแคบ เปิดเลยเด้ครับ เปิดมดไม่สนลูกใคร เปิดมดไม่สนลูกใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระแทก ว้าโดนยิงตรีน นายฮิก เอาว่ะคนดูเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 เติมลงเติมลงเติม ไปลุย มาหานั่งเล่นเก็บเวลปืนนี่นะคนดูนะ เฮ้ย เอาดิสวยสวยพี่ ไปหามุมดีๆก่อนมุมอยู่ดีๆก่อน โอเคตั้งโล่เลย <laughs> โคตรเกรียนโคตรเกรียน ปาระเบิดไฟดักไปก่อน มาแล้วมาแล้ว ทุบนะทุบนะทุบนะเอาโล่ทุบนะเอาโล่ทุบนะบอกก่อนเฮ้ยเฮ้ย สลับปืนครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันปาระเบิดดักไว้ปะโถเอ้ย แม่งระเบิดสูตรคนดูเฮ้ยไอ้นี่มันมีปืนคู่ว่ะคนดูปืนพกคู่ว่ะ แต่เราเจอสูตรเราไม่ได้หรอกสูตรเรามันตึงกว่าตึงเปรี้ยเลยแหละ ปั๊บระเบิดไฟไปสักหน่อยเสิร์ฟระเบิดไฟ เสิร์ฟความหดหู่เสิร์ฟความหดหู่ <laughs> เฮ้ย เอาดิเอาดิสวย เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหลังปะโถเอ้ยนึกว่าเพื่อนมาช่วยกันเฮ้ยนี่มันมีพกคู่ว่ะ เอาว่ะ มันปลดยังไงวะมันเล่นถึงเวลไหนวะเนี่ยมันปลดได้เนี่ย ไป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  เสิร์ฟความหดหู่เสิร์ฟความหดหู่ ระเบิดไฟไปก่อนครับ นี่เดี๋ยวครับยิงเลย สวยครับ ตั้งโล่ก่อนคุณดูนะเดี๋ยวแตกเดี๋ยวตุย ไป โหลดศูนย์ครับ สวยเพื่อนโอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเกือบตุย เกือบตุยเย่ เก็บไว้ครับเก็บอย่ากินไก่หมดนะเก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่ เอ้า อะไรวะ มันยิงทะลุตีนหรอเมื่อกี้นี้ งงเลย ซากาซากา อุ๊ย เปิดเกาะก่อนเปิดเกาะก่อนเลยคนดู เฮ้ยข้างหลังมาอีกแล้วแม่งทีมกูไปไหนวะเฮ้ย ทีมไปไหนวะน่ะโอ้โหเขายึดเป็นโอ้ยถล่มทลายแล้วมึงว่าไปแล้วไง โอ้โหโหมุมนี้ แม่งมันมีตัวนั่นวะคนดู เปิดไฟไว้ก่อนอุ้ย แตกแตกแตก อุ้ยหลังมา อย่า สวยสวยสวย ขึ้นไปครับ ยกอันนี้ก่อนเลย เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ยมันยิงจากตรงไหนนังหนาวะเฮ้ยแล้วทีมไปไหนวะคนดูผมไม่เข้าใจทีมไปไหนเนี่ย ไอ้บ้า ไอ้เขายึดจุดตรงนี้แล้วว่ะโอ้ยเพื่อน เล่นเป็นปะเนี่ย แป๊บนึงส่ง UAV ออนไลน์ก่อน โอเค มองหาลิงจุดก่อนเลย ตรงนี้ใช่ไหม เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือตุยไหมมีใครตุยไหม โยนไฟ โอ้มันย้ายจุดแล้วเฮ้ย โอ้ยเกมแม่งเอ้ย งุนงี้จากติดคุกว่ะ ไปไปไป20กว่าเมตรนะครับคนดูนะ อันนี้แตกแตกแตก สวยสวยทำดี จนมันยึดจนไม่รู้จะไปยึดยังไงแล้วนะคนดูนะ มันก็ อ้าวอุ้ยโหมี snipe อยู่ฝั่งเรามี snipe สวยสวยทำดีเพื่อน ไอ้นี่ลืมว่ามีพรีอยู่ สวยเฮ้ยทีมเราแม่งตึงเปี้ยเลยว่ะ20 วิชิวๆ อ้าว กระแทก เออ ยิงดิ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวยสวย ย้ายจุดครับ40 กว่าเมตรโอ้ ลูกซองอัดหน้าบินเลยโดนทีเดียว ไปไป มันโหดกันจังเลยไว้พ่อหานั้น หลบครับหลบมุมไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เย้ชนะว่ะโคตรตรึงโคตรตรึง แล้วเราจะบอกนะครับวิธีเข้าด่านใหม่นะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้นะครับ ซากาซากาโอ้ยโอ้โหยิงไอ้นี่มันมีปืนอันนี้ด้วยนี่หว่าเชดโคตรโหดว่ะ มีปืนยิงไอ้นี่ด้วยปืนยิงคู่นี่หว่าสงสัยต้องไปเปิดบ้างนะครับคนดูนะที่เรามี3คนเราฆ่าไป24คนดูดูดิตาย8โหดอยู่โหดอยู่เราเลเวล71เองเนี่ย200กว่านะโหแม่งขยันเล่นจังวะ มึงขยันเล่นจังเลยฮะพี่เกินปุยนะ มาโอ้ skin ปืนใหม่ น่าเติมยุคนดูอย่างนี้นะแต่รอแบบมันออกมาจริงแล้วน่าจะ optimize จะตัว CPU ให้ดีขึ้นนะแล้วนึงนะคนดูนะผมเปลี่ยนในส่วนของ weapon ก่อนนะครับ ก็คืออาวุธนะฮะ เสริมอาวุธขึ้นมาหน่อยในการสมิธผมเปลี่ยน เฮ้ยได้แล้วว่าใส่ในส่วนของ โอเคโอ้ย damage ลดได้ไงวะ ออกโอเค accuracy โหความแม่นยำลดลงเลยเหรอกิฟ mobility โอเคเลเซอร์สิใส่แล้วมันจะดีขึ้นเหรอเออใส่แล้วดีขึ้นว่ะ recoil นี่ใส่เลเซอร์โอเคโคตรโหดโคตรตรึง ตัวเกราะนี่เกราะนี่มันเติมอะไรไม่ได้แล้วนะคุณดูนะ ย้อนกลับมาสักหน่อยเอ้ยโทษ นี่สองนะผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใช้ยานะฮะใช้ยาดีกว่านะครับ ปั๊บ ระเบิด Molotov ตรงนี้เป็นในส่วนของ ระเบิดไฟดีไหมหรือ claymore ผมว่าระเบิดไฟน่าจะได้ใช้งาน เอ้ย claymore ก็ได้ใช้นะผมคิดว่านะเอาระเบิดไฟดีกว่าระเบิดไฟน่าจะ work กว่าตรงนี้เป็นกราดใช่ไหมกราดโอเค ตั้งกราด มาว่าโอเคนะฮะ มานะครับวิธีเข้าไปเล่นนะครับก็กดมาตรงนี้นะครับด้านล่างขวามือนะแล้วก็เลือกในส่วนของ multiplayer แล้วก็เลือก hardpoint นะท่านผู้ชมนะแล้วก็เล่นเลยนะครับ team death มันย้ายนะบางทีโหมดมันย้ายไปอยู่ก็อยู่บางทีก็ไป hardpoint บางทีก็ไปอะไรพวกนี้นะครับ โคตรึงโคตรึง มาว่าคนดูลงต่อเลยนะครับแบบตึงๆนี่เราแต่งมาแล้วนะครับเชดโอ้โหปืนพี่แม่งโคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่โคกพี่ โอ้ด่านใหม่โคตรสวยแป๊บนึงผมขอถ่ายรูปไปก่อน เฮ้บอยไปลุย ซักกะซักกะซักกะซักเฮ้ย โอ้ระเบิดใครวะ ระเบิดใครอ่ะ ลงมาเตกเลยหรือเกินปุยนะน้อง กำลังจะได้เกิดโดนคุมกำเนิดซะก่อน ไป อยู่ไหนกันหมดจ้าเฮ้ยเพื่อนมันเล่นยึดจุดหรือยิงอ๋อมันยิงนี่ว่าลืมไปเรายึดจุดเพลินอ้าวระเบิดใครอีกแล้วไอ้ใครขยันวางเคโมนักหนาวะ ไม่เงยตกเบ็ดฟรีเลยนะอย่างงี้คนดูนะ ยืนนิ่งๆกินชิวๆเฮ้ยนั่นไง อยู่กันเยอะซะด้วย สวยเพื่อน อยากได้ศูนย์ยิงดีๆว่ะใส่ตะโขบดีๆสวยโอ้ปืนแค่นี้ก็โหดแล้วคนดูนะ มึงจะหมอบทำไมไอ้น้อง กลัวอะไรนักหนานี่คนดูแต่ภาพสวยนะนี่รันได้เกือบ60เฟรมจริงๆหน้านี้เห็นไหม51เลยนะครับ เขาปรับมาดีนะถือว่าได้พวกให้พวก Android ใช้เอามีที่ชาร์จรถด้วยว่ะ Charger เฮ้ย โอ้โหแตก ยิงไม่ตุย ไปลุย ไหนวะอยู่ไหนโอ้นี่ไง นี่เด็กครับโคตรโหดโคตรตรึงเลยระเบิด ปืนผมถือว่าลั่นไวอยู่นะคนดู ถือว่าได้เสียอยู่ มาว่ะมาว่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ในเวอร์ชัน 2.6.1 นะท่านผู้ชมนะอัปเดตใหม่นะครับ Android นะครับเปิดได้ 60 frame rate นะท่านผู้ชมนะแล้วก็มี map ใหม่เข้ามา map บลึกอะไรนะ Breenbergh Hotel นะท่านผู้ชมนะถ้าผมไม่อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับในส่วนของเจ้าตัว โรงแรมนี้นะครับเพราะว่าผมอ่าน ไม่เข้าใจภาษามันเท่าไหร่นะครับมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะอังกฤษไม่ใช่อังกฤษมันเป็นภาษาอังกฤษแบบเหมือนแบบพวก เอเดนบรักอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ เหมือนพวกแบบสถานที่เที่ยวอะไรเงี้ยผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะฮะก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันพี่โคก channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย